ป้งอรจิราโดนหางเลขดาราปอปลา เป็นประเด็นที่กำลังพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ตอนนี้สำหรับกรณีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งโพสต์คลิปเล่าเหตุการณ์ไปรับประทานอาหารโรงแรมแห่งหนึ่ง ตอนตักอาหารเขาก็คุยเล่นกัน แล้วอาหารก็กระเด็นโดนเสื้อสูทของตัวเอง ลากถึงกางเกง ซึ่งใส่ชุดสีขาวอยู่ ยังไม่ทันได้ตักอาหารก็เจอแบบนี้เลย โดยหญิงสาวคนดังได้กล่าวเผยไว้ว่าทุกคนวันนี้พี่มีเรื่องจะมาเล่า ไปทานข้าวที่โรงแรมแล้วเจอดาราหญิงคนหนึ่ง เขาคงมากับครอบครัวและแฟนเขา ตอนที่เขาตักอาหาร เขาก็คุยเล่นกันอยู่นะ เราก็คิดในใจว่ามันจะกระเด็นหล่นมาที่เราไหมนะ ก็จริงๆด้วย พอกระเด็นหล่นมาก็ลงมาเลยถึงกางเกงและเราใส่ชุดสีขาวใช่ไหม
ลาก
ไปถึงเที่ยงยังไม่ทันจะได้นั่งโต๊ะเลย ยังไม่ทันจะตักอาหาร เดินมาตักอาหารจานแรก ก็เจอเขาเลย ชื่อเล่นปอปลา ชื่อจริงออาหันมาขอโทษพี่ หันมาประชันหน้าพี่ห่างกันประมาณฟุตหนึ่ง sorry ภาษาอังกฤษ พี่เขาก็มองหน้า ในใจก็มองนะ ก็คนไทย โอเค พูดภาษาอังกฤษ ในใจก็คิดเป็นดาราหรือเปล่านะ ในใจยังไม่ทันจบเลย เราไม่ได้คิดอะไร แต่ในใจเราก็คิดจะไปทัก หรือไม่ทักดีกว่า เขาตอบกลับมา ทำพี่อึ้งไปห้านาที แล้วเขาก็พูดใหม่ ไอ้ที่เขาขอโทษเราแล้ว แต่สำหรับพี่ พี่คิดว่ามันจบ โอเค เขาขอโทษเราแล้ว เราก็รู้สึกโอเค ช่างมันเถอะ แค่มองหน้าและไม่ได้ตอบ เพราะรู้สึกว่าเสื้อผ้าฉันเลอะแล้ว แล้วพอพี่ไม่ตอบ ทำไมต้องว่าพี่ด้วย ในใจคนก็เงียบไปสิ ในเมื่อคำขอโทษของเราคงไม่พอ ก็จบไป ต่างคนต่างจบ เฉยไป แต่เปล่าเลย เขาว่าพี่ตั้งสองรอบ และเป็นภาษาไทยด้วย พี่ก็ไม่ยอม เดี๋ยวคอยดู รูปภาพเอานะ โดนหลายคนเข้าไปสอบถามหาความจริง ใช่แล้ว แป้งอรจิรา หรือไม่ รวมถึงมีคำต่อว่าและรู้สึกผิด หวังหากมีพฤติกรรมเช่นนี้จริง แต่บางรายก็พร้อมรอฟังความจริงอีกด้านจากปากของเธอเช่นกัน